ป้าน้อย
อ่าตอนนี้สถานะโสดหรือมีแฟน
คือยังเด้
สถานะโสดบ่หรือมีแฟน
ไม่เกี่ยวไม่ต้องเสือก เพลงมึงเกินน้ำลงคอ
โอ้ยฟุ้งเว้ย
เห็นในเพลงมึงบ่นเหี้ยอะไรไม่เสี่ยวบอกเธอขยับโยกย้ายเอามือไปตีคนเขาล่างเธอสะโพกซ้ายใช้ชีวิตให้สุดโคตรไวน้องกูหลุดจากไม่รู้ยาตัวนี้มาจากโลกนะ
เฮ้ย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  โอเคสบายดีทุกคนมื้อนี้ก็ที่ว่าเป็นมื้อที่สิได้รับน้องไหม่อยู่ที่ มอจำปาสัก University <laughs> อยู่ที่มหาลัยจำปาสักเนาะจึงว่าเฮาสิได้เตรียมตัวไปรับน้องเฮาก็เป็น ไอ พี ซี แต่ว่าซั่นซะพี่น้องโอเคบ่ว่าหลายอย่างห่างเฮาสิพากันไปเด้อทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้เฮามาฮอดแล้วเนาะ เฮามาฮอดสถานที่จัดงานแล้ว ตอนนี้ก็ มี เขาเจ้า ไปไปสบายดี
สบายดีสบายดี บ่มีหยังเฮ็ดนั่งเป่าบ่เป่าเด้อ
ผู้สาว ปากเป็นเนาะผู้สาว อ้าว สบายดี โอ้ เด็กเลี้ยงบัวแต่ว่าเนี่ย โอ้มาเป็นเฒ่าแก่ จัดงานบ่มื้อนี้
เลย
โอ้ตาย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  เจ้าเรียนปีสองบ่
ปีหนึ่ง
โอ้ปีหนึ่งบ่
เลย
น่าจะว่าไปฮอดพุ่นเนาะ
สามสิบปลาย
อ่า สบายดีสบายดีผู้สาว
สวัสดี
งานทำน้องบ่มื้อนี้
มาดิผู้สาวบัน
เจ้าเจ้าเจ้าเรียนปีหนึ่งบ่นี่
แม่น้อง
เรียนปีหนึ่งบ่
แม่แล้ว
โอ้ยคือมันเป็นตะปูตะเป็นตะโอ้ยเนาะ
เฮ้ยน้องบอกจะ
<laughs> แต่ว่าเป็นผู้ตะผู้ตะฮักตะแพงตะกันเหรอฮะ อันนี้น้องปีหนึ่งมาซอยเบียกวะเนี่ย เออ แต่ผมเป็นตะฮัก เมียขวัญได้นี่
ไปป่า
เอ้า บอกว่าม่วน สบายดีสบายดี ปีไหนนี่
ปีสาม
โอ้ยต้องพอเพียงเฮียงหนากันเถอะเว้ย ซื้อยังนี่ ซื้อยังนี่ซื้อยังนี่ เมย อันนั้นเด้ ผู้สาวซื้อโอ้ตั้งคิดตั้งใจ อ๋อโอเค โอ้มันถ่ายรูปซะบอกว่ามันขึ้นจังไงนี่ สบายดี เดี๋ยวถ้อยวะ เอาเอาท่อนหนึ่ง เลย สบายดี
โอ้ยเต็มจอโหดเนี่ยปวด
อ๋อมันไหนอยู่ สบายดีผู้บ่าว
โน้ย
โอ้ยอิหยังนี่
ฮะ
เฮ็ดหยังนี่
ซื้อซื้อน้อง
อ๋อเจ้าโอ้ยเป็นตะแพงหน่อยแห้งอยู่ดี
มันปรุง
บ่สบายดีสบายดีสบายดีผู้สาว
โสดเด้อ
นี่นาวะอืมโอ้ยวิวนี่คือดีแห้ง
แม่นี่บักมุกว้าว
สบายดี
สวัสดี
ซื้อจังไหนหั่น
สีดา
อ๋อ งามงามป้ายงามคนจักเออคนก็งามเฮ็ดหยังกันเนี่ยเฮ็ดหยังกัน ดี
หนึ่งสองหนึ่งสองสาม
สองโมงปีสามปีสี่
โอ้ยมีแต่ผู้น่าฮักเว้ย
แม่
ถ้าหมดละตัวนี้มันต้องวอกันได้ก็ไม่มาจิทิ้งมันได้เนาะ
จะมาแต่ไส
ไปเอามาเลย
มาแต่บ้าน
ขอเจียนเลยเฮ้ย
ลูกลูกปีซีมันบอกยาก
มาแต่บ้านได้เนาะ
มีแฟนเหรอบ่เด้
โสด
ขอสโลแกนให้มันนี่แน่
บ่งามเป็นงู
ขอสโลแกนให้มันนี่แน่
โอ้โห
กับใหญ่ว่ามีเงา มีแต่สุภาพเมา
ยังเด้
ซื้อไม่มี
อ่าโสดบ่
โสด
โอ้โหโป๊ติเนาะขอสโลแกนให้มันนี่แน่
หิวเข่าอยู่บ่น้องบ่มีหยังหรอกเลยถามซื่อ
แต่ยังว่านักเลยไหนคนต่อไปเนาะยังเด้
ป้าหน่อย
อ่าตอนนี้สถานะโสดหรือมีแฟน
มีแฟนแล้ว
โอ้ย
เลยเปิดโอกาสได้เลย
มาในทางแบบพักเดียวเฮ็ดหยังน่ะ
แกนให้มันนี่แน่เนาะ
บ่งามดอกจะสายเปย์
คือยังเด้อ่าตอนนี้อยู่บ้านไสอยู่บ้านแน่เนาะ
อยู่บ้านท่าให้
อ่าสสถานะโสดบ่หรือมีแฟน
บ่บอกเลยวะ
นั่นแสดงว่าอ่าค่อนข้างอธิบายยากเนาะ
ไปอันนั้นมันค่อนข้างอธิบายยาก
อ่าขอสโลแกนได้มันนี่แน่เนาะ
สโลแกนนี่
โอ้ซักฟิลมากอ่ะคนต่อไปเนาะคือยังเด้
จอนจอนไปจอน
อ่ะเอาไหม
ชื่อทิ้ง
อ่าตอนนี้สถานะโสดหรือมีแฟน
ไป
โสดโสดฟอยแท้
โตตรงใหญ่
ป้าขอสโลแกนได้มั้ยนี่แน่นอน
สโลแกนวะตรงแล้วบ่
ข้างมอไปเด้ออ่ะคนต่อไป โอ้โคตรดังได้คุณนี่นะดังแมบโอ้อ่าคือยังเด้
ชื่อนี้
อ่าตอนนี้อยู่บ้านได้เนาะ
อยู่ตอนนี้อยู่รักเจ็ด
อ้าวคือว่าอยู่ในใจเขาอ่าตอนนี้สถานะโสดหรือมีแฟน
โสดหรือว่าโสดก็ขึ้นกับผู้ถามเนาะ
โสดเด้อผู้ทามก็ได้อ่าขอสโลแกนได้มั้ยนี่แน่
สโลแกนโมมี่หน้าตาดีไปวันๆ
อ่ะผ่าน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 ไว้โผดมื้อนี้นะคนต่อไปเนาะซื้อยังเด้
ชื่อมี่
อ่าตอนนี้หันมีลูกหรือมีผัว
ยังบ่มีเถื่อ
บ่มีเทือนี่เป็นแปลว่ามีแฟนขอสโลแกนได้มั้ยนี่แน่
บ่งามเลยบ่มานคือหมู
ไปซะไปซะอ่าคนสุดท้ายเนาะแบบผู้นี้อลังการเลยเด้อสบายดี
สบายดี
อ้ายคืออย่างเนาะ
ชื่อแบงค์
แบงเอียงเนาะ
แบงค์ธนาคาร
โอ้ยตายเงินกับบ่มีจักกีบอ่าตอนนี้สถานะโสดหรือมีแฟน
มีแฟนแล้ว
โตแล้วโตแล้วโตแล้วมากขอขอสโลแกนได้มั้ยนี่แน่
ฮักแฟนนะโสด การเงินมีปัญหานี่หน้าตาดีไว้ก่อน
อ่าแถวต่อไปเนาะ
สบายดียังเด้
เออ
เก่ามา
โอ้ย
ยังเด้
ลืมแน่นอกโตซื้อนี่นา
อ่าเรียนปีสี่บ่
แม่
สถานะ
ไปยังตรงท้ามาเฮียนปีซีบอกหน้าตามันบอกบ่เลย
อุ๊ยแรงแท้
ขอสโลแกนหน่อย
โสดมือนี่มือหนากะโสดคือเก่า
เออกูมีแฟนสักเทื่อ
กติกาก็คืออ่าจะหลีเป็นหาข้อจะมีคำถามอยู่หาคำถามในดีดจะเปิดเพลงเนาะเพลงอยู่อยู่บอลไทยแมนจะเปิดเจียออกมาอาราบิด
ก็ให้โทรศัพท์เมื่อกี้
อ่าหนึ่งมีฝาแฝดสองเป็น
แมนแมน
ให้มีตัวเลือกที่สามแน่
ไอ้ก้อน
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ยเอ้ย น้องเอ้ยขอสาวให้แน่
อยู่นะปูนี่เนาะ
ปูเป้ปูเป้น้องปูเป้
น้องปูเป้ เปิดเลยเปิดเลย ลงโทษตัวเองด้วยการเต้น
เย้
ขึ้นเต้นอีกสองคน
เอ้ย
แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด
โยไปโลดโยไปโลด
เสียงเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ่าไปเต้นเนี่ยป้าแป้งเด้อ ไปเต้นเบาถึงป้าแป้งเด้อ
สู้สู้เขาสู้เขา
ใจแห้งเด้อไปเต้นคอยถือป้าแป้งเด้อ
โอ้ยต้องได้ละตัว
น้ำเปล่าน้ำเปล่าน้องปูเป้เต้นเต้น
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เต้นกับผู้บ่าวมานะ
ดูรุ่นใหญ่ไหวบ่
ไหวบอไหวบอ
เอ้ยเอ้ย
กาโซลีน่าเบิร์ดปี อ่า อ่าในนี่เนาะในสี่คนหยุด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 
อ้าว จอดที่ออกไป ยืนเอาจอดจอด
เอาเพลงใหม่เหรอ
ยืนเอา ยืนเอาบ่ยืนออก ยืนยืนยืน
เอาใหม่เอาใหม่
เกียตัวไหนบ่นี่
แบงค์ นี่
ยังนี่ดินสงกรานต์กันบ่ คือผู้ซื้อมาคือสงน้ำผ้านี่เนาะ สงน้ำผ้าบ่ พิธีกร สงน้ำผ้าบ่นี่ บ่ สงน้ำผ้าบ่
แม่นลิ้นปีใหม่
อืม กูซื้อคืองานปีใหม่ กูซื้อตอนนี้คืองานปีใหม่เนี่ยเฮ้ย ปีใหม่บ่ หนึ่งสี่สี่หนึ่งสี่สอง งานปีใหม่บ่เฮ้ย จักเลย บ่บ่พอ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 
กระเป่งมันเหลือ
กูซื้อแบบงานปีใหม่วะได้ยัง
อ่าต่อไปแม่นของกลุ่มผีไทยสีบ้านนา
รีวิวงานส่งน้ำผ้า เฮ้ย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  เปลี่ยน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 มาเข้าเส้นไส้เปลี่ยน เฮ้ย เตรียมพร้อมมั้
สามก่อน ก่อนก่อน
เสียเสียทีมเอง เปลี่ยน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  เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กูไปกูไปสองไปแล้ว หยุดหยุดหยุดแตกก็ท้องแล้วหยุด หยุดกับถือว่าฟาวเด้อผู้เป่าไปหยุดกับผู้นั้นฟาวเด้อ แตกไปแตก เก็บแตกเลย แตก
โอ้ยเขียวเหนียวสับคือเก่งแท้
ซาซาเด้อซาซาเด้อ
ไปเด้อ หันหลังกลับเด้อหันหลังกลับ
ไปเด้อไปเด้อ
บ่เอาเอาลำมาลัง ออกมาออกมา
สองฝั่งเลยครับแม่
ลงโทษผู้สุดท้ายเลยลงโทษแถวนี้เลยเพราะว่าเป็น เออแล้วลงโทษแถวนี้เลยเนาะอ่าผู้นี้ก่อนเลยเอาผู้นี้ก่อนเลย อ่าจัดเลยจัดเลยเนาะ ลงโทษแถวสุดท้ายเลยเด้อ ไผเป็นแถวสุดท้ายเป็นสียังไง ไผเป็นสีม่วงถือลงโทษเบิดเลยเด้อ
แต่แท้วันไหนได้ลงโทษไหม เอาไว้ที่ท้ายหัวมา กี้กี้แล้วก่อนจะที่ถ่าย แต่รู้สึกไงนะที่ชนะเกมนี่
รู้สึกว่าตัวเองบ่งามแต่มานหั้นนะ
มันเนาะสีเขียวก็ว่า สีเขียววะนี่ สีเขียวบ่
สีเขียวอยู่พี่
แนวซับเนาะ
ปล่อยเธอขยับโยกย้ายเอามือไปตีก้นเขาล่างเธอสะโพกซ้ายใช้ชีวิตที่สุดโคตรไวน้องกูหลุดจัดไม่รู้ยาตัวนี้มาจากโลกไหน บอยเธอขยับโยกย้ายเอามือไปตีก้นเขาล่างเธอสะโพกซ้ายใช้ชีวิตที่สุดโลกไหน ดูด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 เดียวจับเมียมึงโดดเกลียวเพื่อนกูบดที่มันเดี่ยวลองกับกูได้แค่ไม่เกี่ยวไม่ต้องเสือก เมียมึงเกินน้ำลงคอดังเอือกเห็นในเพลงมึงบ่นเฮียอะไรมึงไอเสี่ยวบอยเธอขยับโยกย้ายเอามือไปตีก้นเขาล่างเธอสะโพกซ้ายใช้ชีวิตที่สุดโคตรไวน้องกูหลุดจัดไม่รู้ยาตัวนี้มาจากโลกไหน
โอ้ยฟุ้งเว้ย
บอยเธอขยับโยกย้ายเอามือไปตีก้นเขาล่างเธอสะโพกซ้ายใช้ชีวิตที่สุดโคตรไวน้องกูหลุดจัดไม่รู้ยาตัวนี้มาจาก
โอเค จบงาน จบงาน <laughs> โอเค ทุกคนที่ว่างานนำน้องเข้ากาอะไรจบลงสำนีเนาะ หลังจากนี้เฮากาสิได้แบบมีการสังสรรค์กันจักหน่อย สำหรับมื้อนี้ก็ สิได้ขอลาทุกคนไปก่อนเนาะ สิได้ขอลาทุกคนไปก่อนเนาะ
สีเขียวเด้อ
สีเขียว โอเค โอเค ขอลาทุกคนไปก่อนเดี๋ยวพอกัน